สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้เราจะมา random แรนใจอีกเหมือนเดิมนะคะ ใครที่รออยู่นะคะ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะอ่ะสับไพ่เหมือนเดิมจ้ะ ก็ วันนี้อาจจะอ่านไม่นานมากนะคะ แต่ก็อ่าน <laughs> แต่ก็มาอยู่ดีนะจ๊ะ เออ แต่ก็มาอยู่ดี อู้อู้ ถ้าใครรู้สึกว่าช่วงนี้นานนะคะ ก็กดข้ามผ่านไปได้เนาะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูสถานะคุณและเขากันนะคะ ว่าสถานะความรักคุณและเขาเนี่ยจะเป็นยังไง ไหนขอสามใบค่ะ อืมแปดเหรียญสิบถ้วย สิบไม้ ไหนดูซิว่าแบบ ไหน Judgment โอ้ยตัวเขาเองเหมือนไม่ค่อยได้สนใจในเรื่องของความรักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า เออ เหมือนไปให้ความสำคัญเกี่ยวกับการแบกรับภาระหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของงาน สิ่งที่เขาต้องการที่จะ อ่าประสบความสำเร็จนะคะ ส่วนตัวคุณเนี่ย เหมือนกับอยู่กับในสิ่งที่สุขใจคือสิบถ้วยนะคะ เออสิบถ้วย มันเหมือนความสัมพันธ์มันไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยเชื่อมกันเท่าไหร่ ขออีกสักหนึ่งใบ แล้วแล้วเขาล่ะ อ่ะ ขออีกใบหนึ่งแล้วกัน เหมือนเขาจะชิวๆอ่ะ เป็นไพ่เดอะฟูลขึ้นมานะคะ ไม่มีสถานะ ไม่มีในเรื่องของ เอ่อ การที่อินไปในเรื่องของความรักขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าแค่เรื่องงานเรื่องชีวิตอะมันก็หนักพอแล้ว ส่วนตัวคุณเองอะค่ะ คือถ้ามีความรักอะมันก็ดี อยากอยากแสวงหาความรักที่จริงใจจริงจัง ถ้าไม่เจอก็ยังไม่เอานะคะ เหมือนพลังงานของคุณและเขามันแยกกันอยู่นะณตอนนี้ คือจัดเมนต์อยากจะแบบเป็น เป็นการคบที่ที่แบบยอมรับ เป็นการคบที่จริงจัง มองไปถึงอนาคตที่จะสร้างอนาคตร่วมกันได้ นะคะ เออ จากที่มุมมองของคุณนะ แล้วพอเจอเขาเป็นพลังงานแบบเนี้ย คุณก็ไม่เอาเหมือนกันนะคะ โอเค หัวข้อเป็นประมาณนี้ไหม ถ้าเป็นประมาณนี้นะคะ ก็ ไปฟังต่อใน ในนี้ได้เลยนะคะ โอเค พลังงานฝั่งคุณ คุณเป็นคนที่เคยให้เวลาให้ ในเรื่องของให้ความสำคัญเกี่ยวกับความรักครั้งนี้มากๆนะคะบางคนนอนไม่ค่อยหลับแล้วก็คิดถึงในเรื่องของความรักครั้งนี้นะคะเป็นคนที่ให้ความสำคัญจริงๆเออแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย มันเหมือนกับ ความรักอ่ะมันไม่ได้ทำให้เรามีความสุขความรักมันทำให้เราเครียด คิดมากในความสัมพันธ์นี้คุณและเขานะ ต้องบอกไว้ก่อน แล้วตัวเขาอ่ะ เขาเสาะแสวงหาเรื่องเงินนะคะ ตัวเขาเนี่ยถ้ามีคุณอยู่เนี่ย เขาอาจจะมีวิธีการอะไรบางอย่างที่ทำให้ คุณและเขาอะค่ะจบกันไปเพื่อที่เขาจะไปแสวงหาในเรื่องของเงินผลประโยชน์ตามหัวข้อที่เปิดไปนะคะค่อนข้างเชื่อมโยงกัน อ่ะแล้วตัวคุณนะเป็นยังไงไหนดูสิ ตัวคุณนะคะพอเครียดถึงจุดจุดหนึ่งเนาะให้เวลาถึงจุดจุดหนึ่งอะค่ะ คุณก็คิดได้ว่า มันผิดอะ มันผิดที่ว่าผิดที่เขาไม่ได้รักเรา ผิดที่เขาไม่ได้สนใจเราต่อให้คุณพยายามไปเท่าไหนอะค่ะความสัมพันธ์นี้มันก็ไม่ได้เจริญเติบโตไปมากกว่านี้ คุณจึงเลือกที่จะออกตามหารักแท้รักแท้รักที่แบบรักที่มันเกิดเพื่อคุณจริงๆอะเออมันไม่ได้แบบเป็น เป็นรักที่แบบอะไรก็ไม่รู้อะที่เห็นแก่ผลประโยชน์แล้วก็คือแบบสุดท้ายอะค่ะพอคุณไม่ได้มีผลประโยชน์กับเรื่องเนี้ยสุดท้ายเขาก็ไม่ได้มองคุณแบบ อ่ามีประโยชน์ต่อเขาเท่าไหร่นะคะเออแล้วพลังงานเขาก็ไม่ได้อยากรับใครเข้ามาในชีวิตณตอนนี้ด้วยนะ อ่ะ อืม เนี่ยเขาวางแผนให้กับชีวิตตัวเองค่ะ แล้วก็ ถ้าอันเนี้ยลี่ไม่ได้มองว่าเป็นคอมมิชเมนต์ในเรื่องของความรักนะ แอบมองว่าเป็นในเรื่องของผลประโยชน์เรื่องของการเงินการงานมากกว่าเขาคิดว่าความสำเร็จอะมันเป็นการที่แบบเขายังผูกมัดกับตัวเองในสิ่งนี้ไว้เขาต้องการจะทำบางอย่างในสิ่งที่เขาต้องการให้มันสำเร็จอะค่ะ ตัวเขาเป็นคนเก่งนะเป็นคนใช้ วาจาเป็นคนที่ ตำแหน่งสูงแล้วก็สามารถที่จะ พิชิตในเรื่องของปัญหาหลายๆอย่างอยู่นะคะแต่ว่า คนคนนี้อยากที่จะประสบความสำเร็จ มากกว่านี้หรือมีบางอย่างที่เขาจะต้อง ไปต่อในมากกว่านี้ในเรื่องของการงานเขาก็เลยไม่ค่อยสนใจในเรื่องของความรักความใจเท่าไหร่นะคะ จะหยิบมาอีกใบหนึ่งนะคะ อืม พลังงานของคุณเนี่ยเป็นอัศวินเหรียญค่ะ คุณเหมือน เข้าใจสิ่งที่เป็นไปนะคะ อืม อะไรที่พยายามมากไปมันก็ มันก็ มันก็ทำให้เสียใจเนาะ เพราะฉะนั้นน่ะ การที่ จะพยายามคุณก็เลยไปพยายามให้กับสิ่งที่ มันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ของตัวเองมากกว่านะคะ เออ ไปใส่ใจเขาไปอินกับเขาไปรักเขาสุดท้ายเขาก็ไม่ได้แบบ รักเรากลับขนาดนั้นน่ะ เพราะฉะนั้นน่ะความคิดของคุณมันเป็นเรื่องของเป็นเหตุเป็นผลมากขึ้น ใส่ใจในเรื่องของ ความเป็นจริงมากขึ้น โดยไม่ได้ใส่ในเรื่องของ emotion เข้าไป เพราะคุณผ่านในจุดในเรื่องของความเสียใจมา มาค่อนข้างเยอะแล้วอะค่ะ เออ จนคุณรู้สึกว่า ก็ไม่ได้จำเป็นกับชีวิตคุณขนาดนั้นแล้ว อ่ะ สุดท้ายเป็นไง อืม เดี๋ยวมาขยายกันนิดนึงนะ ขอขยายหน่อยว่าสองถ้วยเนี้ยมัน มันเป็น มันเป็นความคิดสิ่งที่เขาอะค่ะ อยากจะมาบอกกับคุณไหมอะ เพราะว่าพลังงานคุณเหมือนออกไปแล้วเนาะ แล้วอยู่ๆขึ้นมาเป็นสองถ้วยเนี้ย มันเกิดจากคุณไหมหรือว่าไปเริ่มต้นใหม่กับคนอื่น มันอ่านได้สองประเด็นนะ เกิดจากคุณไหมคะ สองถ้วยเนี้ย เป็นเรื่องเกี่ยวกับคุณไหม อืม เป็นเรื่องเกี่ยวกับคุณนะคะ คือเขาอะค่ะ หลังจากที่เขาไปใช้ชีวิตหรือแบบ ไป พยายามพัฒนาตัวเองหรืออะไรก็ตามอะ แต่เหมือนกับเขาอะค่ะ พยายามแล้ว แต่ไม่ได้เจอคนที่แบบ จริงใจแบบคุณหรือมอบสิ่งดีๆอะให้เหมือนที่คุณมอบให้กับเขาอะค่ะ เออ ตอนนี้อยู่ในภาวะของการที่นิ่งเงียบวางแผนเพื่อที่จะกลับมาทำยังไงดีที่จะกลับมาหาคุณนะคะ แล้วพลังงานไพ่ใบสุดท้ายเนี่ย ปิดก็ปิดไม่หมดเลย ใบสุดท้ายอะค่ะ มันยังมีในเรื่องของการที่ เยียวยาไพ่เดอะสตาร์ขึ้นมาคือเขายังมองคุณเป็นแบบ หนึ่งในหัวใจของเขาอยู่เนาะแต่ว่าการที่จะเกิดแบบนี้ได้มันต้องเกิดจากภาวะของการที่ เขาเนี่ยผ่านในเรื่องของการที่แบบเจอคนที่แบบไม่ได้จริงใจกับเขาขนาดนั้น หรือแบบไม่ได้รักเขาขนาดเท่ากับที่คุณรักอย่างเงี้ยค่ะ เออ มัน มันเลยทำให้เขาคิดถึงคุณนะคะ แล้วอีกอย่างอ่ะ เดี๋ยวมาดูไพ่ที่ปิดกันนะ ไพ่ที่ปิดคืออะไร ตัวคุณนะคะยังมี ยังมีอะไรบางอย่างที่ผูกพันไว้อยู่นะลี่มองไปในเรื่องของบางคนอะ <coughs> ขออภัยค่ะ บางคนเนี่ยไปขออ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ถ้าความรักครั้งนี้มันใช่ ถ้าครั้งรักครั้งเนี้ย มันสามารถพัฒนาต่อไปได้ด้วยความที่จริงใจก็ขอให้กลับมาหากัน มาสร้างสิ่งดีๆต่อกันเนี่ยเห็นไหมการกลับมาเออการกลับมาหาคุณเนาะโอ้ยไพ่ดีนะ แต่ว่าช่วงแบบนี้ช่วงกลางๆหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะแบบไม่ได้ดีมากหรือช่วงแรกๆที่มันอาจจะไม่ได้ดีมากนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะปล่อยใจปล่อยจอยไปเลยค่ะ คุณก็อยู่ในที่ของคุณพัฒนาของคุณไป วันหนึ่งถ้าเขาไปเจออะไรบางอย่างมาที่มันรู้สึกว่ามันไม่ใช่มันไม่ดีนะคะ แล้วเขารู้สึกว่ามันนั่งนึกถึงคุณน่ะ แล้วคุณยังมีความรักต่อเขาอยู่อะค่ะ มันก็สามารถที่จะกลับไปได้ แต่ถ้าใครบอกว่ารู้สึกว่า ไม่เอาแล้วได้ไหมอะ ไม่ไหวแล้วได้ไหมกับรักครั้งเนี้ยอ่ะคุณคุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกค่ะ เออ ไม่จำเป็นที่จะต้องรับพลังงานมาทั้งหมดก็ได้นะ เออ เนาะ ใครที่ตรงก็ ฟังแล้วก็รับน้อมรับพลังงานดีๆไป แต่ถ้าใครรู้สึกว่าฟังแล้วไม่ใช่ไม่ตรง ก็แสดงว่าอันนี้ก็ไม่ใช่พลังงานของคุณนะคะ แต่ก็ฟังแม่หมอได้ เออ เป็นการที่แบบสนับสนุนแม่หมอ โอเคไหมคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ ก็ใครที่ฟังช่วงเช้านะคะ ก็ขอให้เป็นวันที่ดีของคุณเนาะ เป็นวันที่พักผ่อนอีกวันหนึ่งนะคะ แต่ใครที่เอ่อมาฟังช่วงกลางวันก็ขอให้เป็นมื้ออร่อยของพวกคุณนะคะ ใครที่ฟังช่วงดึกนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นั่นเอง เออ บอกกันทุกช่วงเลยละกันนะคะ โอเค ฝากด้วยนะคะ เนาะ ทุกช่องทางนะคะทุกคน วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ